ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ในช่องของ KID BM นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาดูตู้โดยรวมที่บ้านนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับหรือว่าที่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือผมได้ เลี้ยงปลาชนิดใหม่นะครับ ก็คือเป็นปลายี่สกนะครับเลี้ยงเป็นเพื่อนปลาเสือต่อโมโนคูลัสแล้วก็ปลาบิเชียนั่นเอง ก็ เลี้ยงได้มาสักหลายวันแล้วครับ ก็ ถามว่าลักษณะของเขาก็จะว่ายกันเป็นฝูงนะครับแล้วเวลาปลาเสือต่อมาเขาก็จะหลบไปฝั่งตรงข้ามเนาะ โดยที่ผมไม่ได้ใช้ โดยที่ผมไม่ได้เลี้ยงปลายี่สกนี่เพราะว่ามันเมื่อก่อนนะผมเคยเลี้ยงปลาชนิดนี้แล้วมันเหมือนมีการติดเชื้อโรคมานะครับ มันก็เลยทำให้ปลาหมูอินโดผมติดจุดขาวนะครับ แล้วก็ มี กว่าผมจะรักษาไอ้ปลาหมูอินโด ไอ้จุดขาวจนหายได้นะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็สุดท้ายก็มาตายดีด้วย เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ก็เลยตายหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้เลี้ยงปลาหมูอินโด ตอนนั้นเองนะครับเงามีตัวหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร ก็ สำหรับปลายี่สกนะผมเลี้ยงมาได้ประมาณ สัก3 วันได้นะครับ ก็มีตายบ้างนะครับ ตายในช่วงแรกๆนะ เพราะว่าตัวเขาไม่แข็งแรงเองนะครับ หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ส่วน โมโนคูลัสนะครับ ก็อยากไปอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ อยากไปว่ายเป็นเพื่อนของปลายี่สกเหมือนกันเนาะ วิเชียก็เหมือนกันครับ เนี่ยจ้องทั้งวัน <laughs> ก็ เดี๋ยวผมจะลองให้อาหารปลาวิเชียดูนะ โดยที่อาหารปลาวิเชียหลักๆ ตอนนี้ของผมจะให้เป็นอาหารเม็ดนะครับ เพราะว่า เขากินค่อนข้างง่ายครับ ปลาวิเชียเนี่ย ก็อาหารเม็ดแบบเดิมนะครับ สีส้ม ตอนนี้ผมปิดไอ้ปั๊มออกซิเจนไม่รู้เขาจะ ได้กินหรือเปล่า นิ่งกันเลยทีเดียว โอ้ยใจเย็น เหมือนกับเขาว่าจะยังไม่ค่อยสนใจนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเพิ่งเปิดไฟอะไรอย่างนี้ด้วยมั้ง โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตู้ถัดไปกันเลยแล้วกัน ก็สำหรับตู้ทะเลนะครับ ตอนนี้ก็ ตะไคร่ขึ้นเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกครับ ขนาด มีหอยแล้วนะ ตอนนี้เขาน่าจะยังหลับอยู่ครับ อยู่ตรงนี้ เป็นตัวแรกนะครับที่ผมเลี้ยงได้มาไกลขนาดนี้ปกติก็คือแป๊บเดียวก็คือด้องขี้นะครับส่วนอันนี้ก็มาได้อาทิตย์กว่าแล้ว ถือว่ามีการพัฒนาที่ดีเยี่ยมครับ ก็สำหรับวันไอคลิปก่อนนะครับที่ผมพูดไปเกี่ยวกับไอ้คราบน้ำ ที่อยู่บน ผิวของไอ้ตู้ปลาทะเลเนี่ยครับ ทีนี้เมื่อวานนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนน้ำใหม่ ประมาณ เยอะครับ ไปถึงนี่เลย ลดไปขนาดนี้ครับ แต่ก็ผ่านมา1วันนะครับ ก็มีฟองแบบมีการตึงผิวหน้าน้ำอยู่เหมือนเดิมเนาะ แล้วไอ้ปัญหาที่จะตามมาก็คือไอ้พวกสาหร่ายพวกนี้ครับ มันจะเกิดขึ้นบริเวณผิวหน้าน้ำ เพราะว่ามันเนี่ยนะทุกคนคงเห็นนะครับ ว่าน้ำไอ้ตรงบริเวณผิวมันจะหนืดมากแล้วก็จะเริ่มมีสาหร่ายเกิดขึ้น ถึงแม้จะเปลี่ยนน้ำก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ครับ คือผมคิดว่าน่าจะต้องใช้วิธีการ ปั่นผิวหน้าน้ำนะแล้วก็เอาไปผสมรวมกับน้ำข้างล่างนะ ก็ เขาจะเรียกว่าอะไร ตัวดึงผิวหน้าน้ำหรือว่าจะบางคนเขาก็เรียก skimmer นะครับ แต่ว่าไอ้ตู้ทะเลมันก็จะมีตัวนี้เหมือนกันที่เรียกว่า skimmer ผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจครับว่า ทำไมมันถึงชื่อเหมือนกันเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนน้ำให้เรียบร้อยแล้ว ก็ปลาก็คงสดชื่นครับเนี่ย สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมหยิบอาหารก่อน กล้องมันจะขยับนิดนึง ก็อาหารอันนี้ผมใช้มาประมาณ จะปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่หมด เพราะว่าผมเลี้ยงปลาน้อย ก็ เวลาเราให้อาหารพวกนี้ครับ เวลาปลาเขาขับถ่ายใช่ไหม มันจะเป็นของเสียแล้วทีนี้มันก็จะเป็น อาหารของ พวกตะไคร่น้ำอีกทีนะครับ แล้วก็ตะไคร่น้ำจะเป็นอาหารของหอยอีกทีหนึ่ง ก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็จบไปสำหรับตู้ปลาทะเลครับ เดี๋ยวไปดูตู้กุ้งกันเลย ก็สำหรับตู้กุ้งเป็นตู้สุดท้ายนะครับ ก็พอดีว่าวันก่อนนะผมได้ ทุกคนจะสังเกตเห็นนี่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือน ถ้วยแก้วนะครับ ลักษณะของเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือ เป็นจานทดลองสำหรับ พวกวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ สำหรับพวกคนที่เขาเลี้ยงกุ้งแคะครับ เขาจะใช้ตัวนี้แล้วก็ใส่อาหารนะ เพราะว่าป้องกันการไม่ให้อาหารตกลงไปสู่ พวกใต้ดิน ใต้พวกกรวดหินอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ป้องกันการหมักหมมนะครับ แต่ว่ามันไม่ทันแล้วไง เพราะว่าผมเพิ่งได้มา ก็สำหรับกุ้งนะครับ ตอนนี้ทั้ง3ตัวก็คือลอกคราบได้อย่างละคราบก็ ทุกตัวแล้วนะครับ ก็ถือว่าโตค่อนข้างใช้ได้เลย แล้วทีนี้ครับปัญหาที่ผมเจอก็คือปกติเวลาผมให้ไอ้ไส้เดือนน้ำเนี่ยผมก็จะมองดูนะครับว่าไอ้ไส้เดือนน้ำที่ผมให้อะมันหมดแล้วหรือยังทีนี้ ที่ผ่านมานะผมก็จะสังเกตว่ามันหมดอยู่ตลอดครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย จะให้ทุกคนดูนี่ครับ เนี่ยครับ ไอ้พวกไส้เดือนน้ำมันจะลงไปอยู่ใต้เศษของที่อยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยมาเป็นก้อนเลยทีเดียว ก็ ผมกลัวว่าน้ำมันจะเสียเฉยๆอ่ะไม่ได้อะไรเป็นพิเศษนะครับส่วนสำหรับไอ้แก้วตัวเนี้ยครับ ข้อดีของมันก็คือจะป้องกันไม่ให้ พวกอันนี้ครับอันนี้คือไส้เดือนน้ำเนาะมันจะไม่หล่นลงไปใต้พื้นกรวดแล้วก็ จะสามารถกินได้ง่ายกว่านะครับ แล้วเราวางไปเนี่ยมันก็จะมีพวกไส้เดือนน้ำที่มันอยู่ข้างใต้นะครับมันก็จะมา ขึ้นมาข้างบนให้เราเห็นนะครับเนี่ยตรงนี้เนาะ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับตู้กุ้งสวยงามนะกุ้งเคฟิช โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ